สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับอ๋องแม็กกู๊ดคาร์นะครับวันนี้มาส่งรถกันถึงร้านอาหารตามสั่งของลูกค้าอีกแล้วนะครับอยู่ที่บ้านทรงธรรมเนาะ
ใช่จ้ะ
ครับในจังหวัดกำแพงเพชรของเรานะครับสวัสดีพี่ลุงก่อนเนาะพี่ลุงเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับพี่ลุงเดี๋ยวอ๋องสอบถามนิดนึงรู้จักทางร้านรถยนต์มือสองแม็กกู๊ดคาร์ได้อย่างไรพี่
ทางเพจค่ะ
ทางเพจเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ได้คุยกับทางฝ่ายขายอ๋องเนาะเป็นไงบ้างการบริการ
ค่ะ เร็วมากไวมาก
เร็วมาก ไวมากเลยใช่ไหม
ใช้เวลาแค่1 ชั่วโมงออกรถได้แล้วค่ะ
อันนี้คือเรื่องจริงนะเนาะพี่ลุงคือเจอกับตัวเลยนะเดี๋ยวจะบอกว่าทำไม1
ค่ะใช่ใช่ ค่ะใช่
ชั่วโมงจริงเหรออันนี้คือเรื่องจริงเลยคือไปเซ็นปุ๊บเนี่ยพี่ลุงก็ขี่รถมาบ้านยังนั่งไม่เท่าไหร่คือเรื่องอนุมัติแล้ว
ใช่ค่ะใช่
ครับแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็รถมาส่งเลยเนาะพี่ลุงเนาะ
ใช่ค่ะใช่
อันนี้ต้องถามว่าพี่ลุงทำอาชีพอะไรอยู่
ค้าขายค่ะ
ค้าขายอาหารตามสั่งนะก็มีร้านเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คือซื้อคนเดียวด้วยไม่ต้องใช้คนค้ำ
ใช่ค่ะ
ค่างวดคันนี้เบาๆ
ใช่เบาๆ
3,900นะ
ค่ะ
โอเคครับยินดีกับพี่ลุงด้วยนะครับเป็นครอบครัวแม็กกู๊ดคาร์ด้วยกันเนาะหวังว่าคัน2คัน3จะมีต่อเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับพี่ลุงแนะนำลูกค้าที่กำลังมองหารถสักนิดนึง
ถ้าใครอยากได้รถนะคะไปที่แม็กกูดคาร์
ครับ
เร็วไวได้รถเร็วค่ะ
โอเคครับนะได้ยินจากปากลูกค้าแล้วเนาะยังไงมานะครับมาออกรถกันเนาะวันนี้ขอบคุณพี่ลุงมากๆนะครับ
ค่ะ
ใครสนใจรถนะครับสามารถติดต่อเข้ามาในเพจรถมือสองแม็กกู๊ดคาร์ได้นะครับเดี๋ยวนี้อองลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอใหม่วันนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ